รายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโน้ตทวัฒน์ครับ และนี่คือรายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานครับผม เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ มีการเผยแพร่ข้อมูลครับว่าประเทศไทยของเรานะครับ เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติครับ มีทั้งแหล่งน้ำมันนะครับ มีทั้งก๊าซธรรมชาติ ไอ้ที่บอกว่ามีเนี่ยนะครับคุณผู้ชม มีแบบมหาศาลนะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามคุณผู้ชมกลับไปแล้วกันนะครับ ว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่านะครับว่าจริงหรือเปล่า ที่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ร่ำรวยพลังงาน และสามารถผลิตน้ำมันได้อย่างมหาศาลครับ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
อ๋อไม่น่าจะใช่อะครับเพราะถ้าประเทศของเรามีน้ำมันเยอะจริงก็คงจะรวยเหมือนประเทศอื่นไปแล้ว
ผลิตน้ำมันเองได้ด้วยเหรอครับผมไม่รู้นะเนี่ยผมอยู่มานี่ผมใช้น้ำมันผมคิดว่าประเทศไทยนะใช้น้ำมัน ที่ซื้อจากต่างประเทศมาตลอดเลยนะครับ ประเทศไทยผลิตน้ำมันเองได้อย่างมหาศาลจริงๆเหรอครับ
จากคำถามที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ผมเลยเดินทางมาที่นี่นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ และผมก็มาที่แหล่งปิโตรเลียมบนบกนะครับ หรือแหล่งสิริกิติ์นั่นเอง ภายในมีคำตอบให้กับรายการของเราอย่างแน่นอนครับ เชิญครับ
นับวันความต้องการปิโตรเลียมเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมในอนาคตจะมีเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ดังนั้น ความพยายามในการเสาะแสวงหาแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมภายในประเทศ ทั้งพื้นที่บนบกและในทะเล เพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ จึงได้รับการดำเนินการมาโดยตลอด แม้ว่าจะยังไม่อยู่ในระดับที่สามารถตอบสนอง ต่อความต้องการภายในประเทศได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็ถือได้ว่ามีส่วนช่วยเสริมสร้างสมรรถนะของการพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมอยู่ข้างในแล้วนะครับผมและผมต้องมาคุยกับพี่สองคนนี้ครับรับรองให้คำตอบเราได้อย่างแน่นอนเลยนะครับท่านแรกนะครับดร.วิสรุตตั้งสุนทรขันธ์ครับวิศวกรปิโตรเลียมชำนาญการพิเศษกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือคุณพี่ชาญศิลป์แก้วเวชวงศ์นั่นเองครับผมผู้จัดการอาวุโสฝ่ายปฏิบัติการปตท.สผ.โครงการ S1 ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่านะครับโหทั่วประเทศเขาฝากถามเลยครับว่า เราเป็นคนที่ผลิตน้ำมันได้อย่างมหาศาลจริงๆหรือเปล่าครับประเทศไทยของเรา
โอ้คงไม่จริงนะครับคืออย่างแหล่งเศรษฐกิจของเราเองเนี่ย
ครับ ครับผม
มีพื้นที่ครอบคลุม4จังหวัดนะครับ
4จังหวัด
ก็จะมีกำแพงเพชร
ครับผม
สุโขทัยพิษณุโลกและก็อุตรดิตถ์
ครับ
เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 1,320 กว่าใช่ไหมฮะตารางกิโลเมตรนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันมีน้ำมันทั้งหมด
อ๋อ
เจาะตรงไหนก็เจอนะครับ
ผมเห็นเนื้อที่เยอะแต่ว่าไม่ได้แปลว่ามีน้ำมันทั้งส่วนแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ครับโอ้โหพื้นที่กว้างขวางขนาดนี้สมมุติครับเรื่องสัมปทานครับเราคุยกันเรื่องแรกๆก่อนเลยดีกว่าครับพี่ครับแล้วผมมีพื้นที่อยู่ใกล้ๆมีที่ดินอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ครับผมจะไปขุดน้ำมันได้เลยไหมครับ
ครับต้อง ไม่ได้ครับ คือจริงๆแล้วการจะได้สัมปทานเนี่ยต้องให้ทาง
ครับ
รัฐบาลทางรัฐนะครับเป็นผู้ออกสัมปทาน ซึ่งกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยกระทรวงพลังงานเป็นหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ออกสัมปทานนะครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนะครับว่าไม่ใช่ว่าเจอน้ำมันแถวบ้านท่านแล้วท่านจะไปลุยกันได้เลยนะครับ
ต้องได้รับสัมปทานจากรัฐ
ต้องได้รับสัมปทานกันก่อนนะครับเอาละครับทีนี้ทราบกันแล้วว่าครอบคลุมพื้นที่4จังหวัดแล้วน้ำมันชนิดที่ได้น้ำมันอะไรยังไงครับ
คือน้ำมันดิบที่ลานกระบือที่ได้นะครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นน้ำมันดิบคุณภาพดีเป็นน้ำมันดิบชนิดเบานะครับ
ครับ
แล้วเวลาเอาไปกลั่นที่โรงกลั่นเนี่ยก็จะได้ น้ำมันดีเซลค่อนข้างเยอะ
ครับ
น้ำมันเบนซินและก็น้ำมันก๊าซที่เราเรียกว่าก๊าซโซลีนนะครับ
ครับผม
ปิโตรเลียมที่อยู่ใต้ดินถือเป็นสมบัติของรัฐ ใครก็ตามที่จะนำปิโตรเลียมขึ้นมาใช้ประโยชน์ ต้องได้รับสัมปทานจากภาครัฐก่อน ซึ่งการให้สัมปทานปิโตรเลียม จึงเป็นการให้สิทธิเอกชน เพื่อสำรวจหาปิโตรเลียม และเมื่อพบปิโตรเลียมแล้ว ก็จะสามารถทำการผลิตปิโตรเลียมนั้นได้ ซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติปิโตรเลียม และกฎหมายกระทรวงที่ออกตามพระราชบัญญัติปิโตรเลียม โดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
เรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน เพราะปิโตรเลียมเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วแล้วก็หมดไปนะคะ วิธีการที่จะทำให้เรามีปิโตรเลียมเพียงพอกับความต้องการของประเทศในระดับหนึ่ง ก็คือต้องมีการเปิดสัมปทานให้มีบริษัทเนี่ยเข้ามาลงทุนทำการสำรวจ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่จะพบแหล่งปิโตรเลียมใหม่ๆนะคะ การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมในบ้านเราเนี่ยเริ่มครั้งแรกในปี 2514 นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยทำมา 20 ครั้งละ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือในปี 2550 เราเปิดสัมปทานไป 65 แปลงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะกระทำทุก 2-5 ปี ในครั้งที่ 21 เนี่ยค่ะ เราก็เตรียมการที่จะเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้มีบริษัทเนี่ยเข้ามาลงทุนทำการสำรวจอย่างต่อเนื่อง แต่ในปัจจุบันเนี่ยหน้าที่สำคัญที่สุดของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็คือ เราต้องสร้างความเข้าใจให้ประชาชนนะคะ ว่ากิจกรรมการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องกระทำเพื่อให้มีแหล่งปิโตรเลียมใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงอยากจะขอความสนับสนุนนะคะ ให้เราได้มีโอกาสเปิดสัมปทานปิโตรเลียมให้เข้ามามีการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งจะก่อให้เกิดการจ้างแรงงาน แล้วก็มีปิโตรเลียมเพียงพอ มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี
เอาละครับตอนนี้ทราบที่มาที่ไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนครับว่าแต่ละขั้นตอนนะครับกว่าจะได้มาเป็นน้ำมันให้เราใช้กันเนี่ยยากขนาดไหนและจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันติดตามช่วงหน้าครับที่สถานีผลิตครับ
ในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้ประมาณวันละ1 ล้านบาร์เรล นะครับ
สุดเลยจริงๆแล้วปิโตรเลียมตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะหมดไปหรือเปล่าแล้วอนาคตเราจะไม่มีใช้หรือเปล่าครับพี่
ใช้พลังงานแต่พอดี ดีกว่า กระทรวงพลังงาน มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
และที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือแหล่งผลิตน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ปัจจุบันครับอัตราส่วนการผลิตเป็นเท่าไหร่นะครับตอนนี้
การผลิตอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นน้ำมันดิบนะครับ 33,000 บาร์เรลต่อวัน แต่ว่าจะมีแก๊สธรรมชาติที่ขึ้นมากับน้ำมันด้วยก็ตกอยู่ประมาณวันละ
ครับ
50 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ
ครับผม
แก๊สที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเอาไปผลิตเป็น LPG ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนที่เหลือก็จะไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
ไปใช้เป็น NGV ที่เราใช้เติมรถยนต์ณปัจจุบันเนี่ยครับ
แบบนี้นะครับเหลือเราจำหน่ายไหมครับจำหน่ายไปให้
จำหน่ายทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยแบบนั้น
ครับ
นะครับผมย้อนกลับไปจุดแรกหน่อยครับตอนแรกเราผลิตได้โอ้โหอัตราส่วนขนาดนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ครับคือเริ่มจากปี
ครับ
2524 ที่เริ่มผลิต
ครับ
จากไม่กี่พันบาร์เรลเองนะครับ
ก็ปัจจุบันนี้เป็นหลัก หมื่น
33,000
30,000 นะครับผมอนาคตครับ
น้ำมันดิบ อนาคตเนี่ยทางปตท.สผ.โครงการ S1 เรามีความมุ่งมั่นที่จะ
ครับ
รักษาระดับการผลิตน้ำมันดิบให้ได้ไม่น้อยกว่า 30,000 บาร์เรลต่อวัน ไปอีก 10 ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับ
ในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้ประมาณวันละ1ล้านบาร์เรล
ครับ
นะครับ
สุดสุดเลย
1 ล้านบาร์เรลนะครับแล้วก็ผลิตได้ในประเทศจากทั่วประเทศนะครับประมาณ 140,000 ถึง 150,000 บาร์เรล
ก็ต้องซื้อ
ครับนำเข้ากว่า 800,000 ถึง 900,000 บาร์เรลต่อวัน
ผมคิดเป็นอัตราส่วนง่ายๆนะครับถ้าเต็ม10เนี่ยเราซื้อจากเขา โอ้โห ก็
เกือบ 90 80 90% นะครับ ครับแหล่งเศรษฐกิจที่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศบนบกที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่ว่า
80-90% ครับ
33,000
33,000
เนี่ยนะครับคิดเป็นถ้าเกิดความต้องการใช้ทั้งประเทศเนี่ย 3%
ครับ
ครับกับความต้องการใช้น้ำมันดิบของทั้งประเทศ
ครับ
นะครับ
ที่คุณพี่บอกนี่คือการที่ใช้งบประมาณลงทุนสูงๆแบบนี้คือเรื่องแบบนี้ด้วยต่อเนื่องไปอนาคตเพราะว่าเหมือนเป็นแผนระยะยาวทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับเกิน5ปี10ปีหมด
ครับ
ครับ
อย่างแหล่งน้ำมันดิบสิริกิติ์เนี่ยตอนที่ปตท.สผ.ซื้อขึ้นมาเนี่ยได้
ครับ
18,000 บาร์เรล
มาเร็ว
แล้วตอนนี้ที่ว่า 34,000 เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันไหลขึ้นมาเองนะครับทางปตท.สผ.เนี่ยต้องลงทุนเจาะเพิ่ม
ครับ หาเพิ่มเติม
นะครับอย่าง
ทำ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจาะหลุมเพิ่มขึ้นเยอะมหาศาลกว่าปกติ
ครับ
ประเทศไทยผลิตปิโตรเลียมได้เองคิดเป็น43%ของความต้องการใช้พลังงานภายในประเทศ ที่เหลือต้องนำเข้าจากต่างประเทศและจากสถิติความต้องการใช้พลังงาน พบว่าสูงขึ้นทุกปีทำให้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการนำเข้าปิโตรเลียมได้ แต่ยังไงก็ตาม ได้มีการสำรวจและพัฒนาปิโตรเลียมภายในประเทศเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยลดสัดส่วนการนำเข้าและสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ
แหล่งน้ำมันดิบในบ้านเราเนี่ยมีทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลอ่าวไทยนะคะ ที่แหล่งที่มีอยู่บนบกเนี่ยที่เรารู้จักกันดีเนี่ยคือแหล่งน้ำมันสิริกิติ์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันดิบแหล่งแรกของประเทศไทยนะคะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรพิษณุโลก นะคะนี่แหล่งน้ำมันดิบนะคะบนบกเนี่ยรวมทั้งของทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีประมาณ 35,000 บาร์เรล แหล่งน้ำมันดิบในอ่าวไทยเนี่ยค่ะเราก็จะมีประมาณ 115,000 บาร์เรล ถ้ารวมกับแหล่งบนบกแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีประมาณ 150,000 บาร์เรล อันนี้ค่ะเป็นแหล่งน้ำมันดิบนะคะ
อย่างไรก็ตามความพยายามในการสำรวจหาปิโตรเลียมในประเทศไทยยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยต้องอาศัยปัจจัยหลายด้านเช่นความรู้เทคโนโลยีและเงินลงทุนซึ่งธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมีความเสี่ยงสูงและใช้เงินลงทุนมหาศาลโอกาสที่จะพบปิโตรเลียมนั้นค่อนข้างน้อยโดยสถิติอยู่ที่1 ต่อ 10 นั่นหมายความว่าเจาะสำรวจ 10 หลุมมีโอกาสพบปิโตรเลียม 1 หลุมเท่านั้น
เห็นไหมครับคำตอบของเราเริ่มชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าสิ่งที่เราต้องการใช้ครับมีอยู่10นะครับแต่เราหาได้2แล้วต้องซื้อจากที่อื่นมาอีก8โอ้โหอย่างนี้อนาคตเราต้องถามคุณพี่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วปิโตรเลียมตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะหมดไปหรือเปล่าแล้วอนาคตเราจะไม่มีใช้หรือเปล่าครับพี่
คือ มันมีโอกาสหมดนะครับมันก็เปรียบเสมือนถังน้ำนะครับถ้าเราดูดไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
มีโอกาสหมด ครับ ครับ
มันก็จะหมดไปเราพยายามที่จะรักษาการผลิตให้ได้ 30,000 ไม่น้อยกว่า 30,000 ไปอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะต้องมีการวางแผนระยะยาวนะครับคือการพัฒนาที่จะรักษาระดับการผลิตเนี่ยเราต้องอาศัยชุมชนนะครับให้ความร่วมมือนะครับเพราะถ้าดูที่มาเนี่ยก็จะเห็นมี
ครับผม ครับ
ไร่อ้อยนะครับมีสวนสักมีนาข้าวของชาวบ้านอยู่ในรอบพื้นที่ของเรา
ครับ ครับผม รอบๆพื้นที่นี้
เพราะฉะนั้น โครงการ CSR ที่เราเรียกเนี่ยนะคือจำเป็นนะครับ
ครับ
ปริมาณสำรองปิโตรเลียมหมายถึงปริมาณปิโตรเลียมในแหล่งกักเก็บที่ค้นพบแล้วสามารถผลิตได้อย่างคุ้มค่าเชิงพาณิชย์โดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่โดยปริมาณปิโตรเลียมนั้นสามารถประเมินได้จากข้อมูลด้านธรณีวิทยาและด้านวิศวกรรมของแหล่งกักเก็บโดยจำแนกได้3ชนิดคือ 1. ปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วมีความน่าเชื่อถือสูงมากและมั่นใจมากว่าจะผลิตได้จริง 2. ปริมาณสำรองที่คาดว่าจะพบมีระดับความน่าเชื่อถือต่ำแต่ยังเชื่อมั่นว่าผลิตได้จริง 3. ปริมาณสำรองที่น่าจะพบมีความน่าเชื่อถือต่ำมากและไม่เชื่อมั่นว่าผลิตได้จริงโดยพื้นที่ที่มีปริมาณสำรองอยู่มากและเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกคือตะวันออกกลาง
เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องดูแลกันต่อไปนะครับยังไม่จบแน่นอนครับสำหรับรายการ At Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันต่อครับผมช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอที่ขุดเจาะกันแล้วโอ้โหใหญ่โตใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราครับ เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติได้มหาศาลสรุปว่าจริงหรือเปล่าครับ
ตายแล้วไข่มุก
แซมจัดให้
ใช้พลังงานอย่างเหมาะสมดีกว่ากระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
เอาละครับเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคุณพี่ด็อกเตอร์นะครับและคุณพี่ด้วยทั้งสองท่านเลย นี่มีหมวกนิรภัยมีรองเท้ามีทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ยังไงครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปข้างใน
ครับ
ครับผมข้างใน
ตาม นะ
ตามระเบียบของเรานะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ครับผม นี่เป็นคำถามข้องใจของทุกคนครับมือถือครับ ปิด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับเหมือนอย่างที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
เราจะปิดครับ
ครับ
จริงๆเขาเตือนว่าอย่าใช้โทรศัพท์มือถือตอนเติมน้ำมัน
แน่ทุกปั๊มเลยนะครับผมเห็น
ครับ
ทุกปั๊ม
คนกดโทรศัพท์สั่งเด็กปั๊มเละเทะ
จริงๆแล้ว อันตรายครับเพราะว่าถ้าไอ
ครับ
เอาล่ะ
ระเหยของน้ำมันกับไอตัวตอนโทรเข้ามามันเกิดมัน โชคไม่ดีจังหวะปุ๊บมีประกายไฟ
จังหวะ ก็ทั้งปั๊มเลย
ทั้งปั๊มเลยตรงนี้ถึงต้องระวังฮะ
เอาละครับทีนี้ใครไปเติมน้ำมันอันนี้ความรู้เพิ่มเติมนะคุณผู้ชมครับเวลาไปเติมน้ำมันเนี่ยนะครับก็งดการโทรการคุยนะครับบุหรี่ก็อย่าส่งอย่าสูบไปนะครับแบบนั้นนะครับทีนี้ผมรู้แล้วครับตอนแรกผมคิดครับว่านึกว่าเด็กปั๊มจะมาแอบฟังคาราบาวในเครื่องผม
ครับ ครับ
ก็เลยแบบต้องปิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ้าวไปเจอข้างในกันเลยคุณผู้ชมครับเชิญครับ โอ้โหใหญ่โตใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับผมก็เห็นแต่ในภาพข่าวนะครับที่เขาเจาะบุกบักบุกบักเป็นร้อยๆพันๆหัวแบบนั้นตามต่างประเทศอันนี้คือขนาดเท่ากันปะครับ
ขนาดเท่ากันครับ
เท่ากันแต่มาดูใกล้ๆใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับใหญ่โตพอสมควรและแหล่งตรงนี้เราผลิตขึ้นมาแล้วส่งต่อหรือว่าเอาไปขายที่ไหนยังไงต่อครับ
ครับน้ำมันที่ได้ผลิตจากหลุมนี้นะครับก็จะส่งไปทางท่อน้ำมันตรงนู้นแล้วก็ไปรวมกับท่อที่ตะกี้เนี่ยฮะที่เห็นนะครับ
ครับ อ๋อที่เห็นยาวๆรอบๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับที่บอกว่าเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไร
เหมือนสายไฟ
สายไฟครับ
ครับอันนี้ไปลำเลียงไปตามนี้เลย
ก็จะไปเข้าสถานีผลิตรวมนะครับทำการแยก
ครับผม
น้ำออกจากน้ำมันน้ำเนี่ยเราไม่ได้เอาไปไหนนะครับเราอัดกลับไปเพิ่มผลผลิตน้ำมัน
ครับ
อัดกลับไปที่หลุมอัดกลับน้ำนะครับเพิ่มผลผลิตน้ำมันแก๊สจะไปเข้าโรงแยกแก๊สของเรานะครับ
อ๋อ ครับผม อืม
แยกเอาแก๊สที่เป็น LPG แก๊สหุงต้ม ส่วนที่เหลือ
ครับ
ก็จะไปเป็น NGV ไปผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ครับผม
ทุกส่วนใช้ประโยชน์ได้หมด
ประเทศไทยเนี่ยมีในปี 255 เนี่ยมีการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ย 1.98 ล้านบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบนะคะในจำนวนนี้เนี่ยพลังงานที่ใช้ในประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาติประมาณ 44% นะคะรองลงมาก็คือน้ำมันดิบ 36% เป็นถ่านหินและลิกไนต์เนี่ย 17% แล้วก็เป็นพลังน้ำ 3% นะคะ ก๊าซส่วนใหญ่เนี่ยที่เราใช้ในประเทศเนี่ยนะคะเราใช้ไปเรื่องของการผลิตไฟฟ้านะคะเป็นหลักประมาณ 60% ใช้ในเรื่องของโรงแยกแก๊สที่ไปเป็นวัตถุดิบของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยประมาณ 21% ใช้ในภาคอุตสาหกรรม 14% แล้วก็ใช้เป็น NGV ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์เนี่ยประมาณ 6% นะคะ น้ำมันดิบเนี่ยเรานำเข้าเนี่ยนะคะประมาณ 850,000 ถึง 900,000 บาร์เรลต่อวันค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยผลิตได้แค่ประมาณ 150,000 เราใช้เนี่ยวันละประมาณ 1,100,000 บาร์เรลต่อวัน เราผลิตได้ประมาณ 15% แล้วกันค่ะนำเข้าเนี่ยประมาณ 85% นะประมาณนั้นน้ำมันดิบเนี่ยนะคะเรามีการส่งออกน้ำมันดิบที่ส่งออกเนี่ยวันละประมาณ 3-4 หมื่นบาร์เรลเมื่อเทียบกับการนำเข้าที่ว่าประมาณ 8-9 แสนบาร์เรลเนี่ยปริมาณการส่งออกเนี่ยนะคะเป็นประมาณ 4% นะคะของการนำเข้าทั้งหมดเหตุผลหลักๆเลยที่ต้องส่งออกน้ำมันดิบเนี่ยเป็นประเด็นที่เราได้รับคำถามเยอะมากนะคะที่ส่งออกเนี่ยก็มีประมาณอย่างที่เรียนนะคะ 3-4 หมื่นบาร์เรลสาเหตุหลักคือไม่เป็นที่ต้องการของโรงกลั่นแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะเกิดจากการทำสัญญาระยะยาวเป็นการรักษาตลาด มันมีน้ำมันดิบส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยทำให้น้ำมันดิบบ้านเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของต่างประเทศถ้าเกิดเมื่อไหร่โรงกลั่นไม่ต้องการเขาก็จะสามารถมีคนรู้จักเอาไปใช้ทำอะไรได้ก็สามารถที่ส่งออกแต่เนื่องจากเนี่ยมันมีกระแสว่าถามเกิดจากความว่าเอ๊ะน้ำมันดิบบ้านเราเนี่ย ต้องนำเข้าแล้วทำไมต้องส่งออกทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็กำหนดเป็นนโยบายว่าจะพยายามจำกัดการส่งออกให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะคะแต่ขอเรียนเลยว่าปริมาณว่าราคาที่ส่งออกเนี่ยนะคะต้องไม่น้อยกว่าราคาที่ขายในประเทศคืออย่างไรเนี่ยประเทศก็ยังได้รับผลประโยชน์ในรูปของค่าภาคหลวงแล้วก็ภาษีเงินได้นะคะไม่ได้ทำให้เสียประโยชน์แต่อย่างไร
และสำหรับคำถามครับที่ถามเอาไว้นะครับที่เราถามกันเพื่อจะมาหาคำตอบในวันนี้ว่าประเทศไทยของเราครับเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติได้มหาศาลสรุปว่าจริงหรือเปล่าครับ
เราผลิตได้บางส่วนเท่านั้นเองนะครับคือจากความต้องการที่ใช้
บางส่วนเท่านั้นเองครับ
1 ล้านบาร์เรลเนี่ยทั่วทั้งประเทศรวมทั้งปตท.สผ.โครงการ S1 เองเนี่ย
ครับ
ประมาณ 140,000 บาร์เรล
ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับ
ครับผมคือเราไม่ได้ผลิตแบบมหาศาลขนาดนั้นนะครับแต่เราใช้มหาศาลกว่าครับคุณผู้ชมครับเชิญดร.นะครับผมฝากเกี่ยวกับพลังงานหน่อยครับ
กระทรวงพลังงานพยายามส่งเสริมการ พัฒนาพลังงานทดแทนนะครับ ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกที่ต้องสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ประหยัดพลังงาน พลังงานปิโตรเลียมที่มีอยู่เนี่ยเป็นทรัพยากรของคนไทยทั้งหมดนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับวางแผนทุกครั้งก่อนจะเดินทางนะครับพลังงานจะได้อยู่กับเราไปตลอดครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ครับสำหรับข้อมูลของเราและคำตอบขอบคุณมากๆครับดร.ด้วยครับคุณพี่ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากแหล่งน้ำมันสิริกิติ์แห่งนี้จะสามารถผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้แล้ว ยังมีสถานีย่อยหนองตูมเอที่มีการผลิตน้ำมันดิบ แล้วจะมีส่วนก๊าซ LPG ที่เหลือจากการผลิตนำมาใช้ประโยชน์กับกลุ่มสหกรณ์แปรรูปกล้วยหนองตูม ที่นำก๊าซ LPG เหลือใช้มาใช้ในการทอดกล้วย เพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มสหกรณ์ถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุด
พลังงานที่หลงเหลือจากการผลิตก๊าซธรรมชาตินะครับจะมาอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือ
สหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมค่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณป้าใช้พลังงานอันนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ครับใช้อะไรอยู่ครับตอนแรก
ตอนแรกอยู่บ้านใช้ LPG อยู่ที่บ้าน ค่ะ
คือใช้เปลืองเยอะเลยแก๊ส
ใช้เปลืองเยอะเลยค่ะ
เอาเดือนเดือนหนึ่งตีสักเกินพันหลายพันอย่างนี้เลยครับ
หลักแสนค่ะ
ถอดแว่นเช็ดก่อน
หลักแสนค่ะ
หลักแสนเลยครับคุณป้า
หลักแสน
เท่ากับว่ามาอยู่ที่นี่ก็ครึ่งครึ่ง
หลักหมื่น
ที่คุณป้าเขามาอยู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแน่นอนครับเชิญครับคุณป้าครับ
ค่ะค่ะทางกลุ่มสตรีสหกรณ์แปรรูปกล้วยขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและกระทรวงพลังงาน
ครับ ครับผม
ปตท.สผ.ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณป้ามากๆครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับรายการของเราหวังว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะทราบคำตอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าเรานะครับจะผลิตได้แต่จำนวนความต้องการในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีมีมากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้นะครับเหลือแต่คุณผู้ชมนะครับที่จะตั้งคำถามและก็ตอบกับตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าแล้วหรือยังครับผมถ้ายังไม่คุ้มค่าเริ่มต้นที่ครอบครัวที่บ้านก่อนครับไฟดวงไหนไม่ใช้ก็ปิดนะครับผมพลังงานอย่างไหนที่ไม่ใช้นะครับปิดซะนะครับผมจะได้มีพลังงานหลงเหลือให้ลูกหลานกันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานนะครับคงจะหมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วครับติดตามสัปดาห์หน้านะครับว่าผมจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับผมสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ดูไม่ทันช่วงไหนแบบไหนแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ของเราได้นะครับหรือว่าดูย้อนหลังตามรายการต่างๆได้เช่นกันนะครับและสุดท้ายครับวันนี้ผมมีของมาแจกครับคุณผู้ชม นี่เสื้อแบบนี้นะครับอยากได้ก็ร่วมสนุกท้ายรายการครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยเสื้อสวยเลย ขอได้ไหม ผมไม่ให้อีกอะไรอะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า โดยประมาณประเทศไทยสามารถผลิตน้ำมันดิบต่อวันได้ปริมาณเท่าใด พิมพ์ @1 150,000 บาร์เรลต่อวัน พิมพ์ @2 1,500,000 บาร์เรลต่อวัน แล้วส่งข้อความมาได้ที่เบอร์ 0860765050 ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกจะได้รับเสื้อยืดเก๋ๆจาก @Energy ตัวนี้ไปเลย
และที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ครับคือแหล่งผลิตน้ำมันบนดกดับใหญ่โคตรดิบ <laughs> หลังเล็กเทพ และที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือแหล่งผลิตน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้พูดเรียงกันและพูดยากพอสมควรครับแหล่งผลิตน้ำมันดิบบนบกขออีกทีได้แล้วคราวนี้ smooth และที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือแหล่งผลิตน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ